มันไปนั่นลูกมันไปอยู่บ่ แต่มันบ่
ต้มไก่ต้มไก่พี่น้อง โตบักใหญ่หนึ่ง ว่านะกล้วยก็มี อ่ะเดี๋ยวตอนไหนซับไก่ก่อนครับผมสวัสดีทุกคนครับผม ต้มไก่มื้อนี้ได้ต้มไก่ให้ ช่างครับผม เดี๋ยวจะปิ้งปลาส้ม ปิ้งปลาส้ม โอ้มีบักหอยก้อยพร้อม เดี๋ยวจะก้อยบักหอย ก้อยบักหอยพร้อมพี่น้อง แล้วก็ปิ้งปลาส้ม คอยติดตามเดี๋ยวตัวไหนซับไก่แป๊บนึงครับผม มาพี่น้อง น้ำเดือดแล้ว ใส่เครื่องลงไปครับผม ข่าตะไคร้ใบมะกรูด พริกน้ำ มะขามเปียกรากผักชี หอมๆต้มไก่แซ่บๆครับผม บรรยากาศ นี่ ไก่ตัวหน่อยซับไปแล้ว ใส่ผักอีตู ต้นหอมผักชี ว้าวเนื้อขาวๆเลย โตบักใหญ่นึง ไก่สิเที่ยงแล้ว พี่น้อง น้ำเดือดแล้ว ไก่ลงเลย ต้มแซ่บๆให้ช่างกินครับผม เต็มหม้อคือเก่าละมื้อนี้ต้มไก่โตบักใหญ่นึง น้ำเดือดๆไก่บ้านเฮาสุกคาวเดียวครับผม ว่านะ เดี๋ยวค่อยมาปรุงรส เดี๋ยวรอให้มัน เนื้อไก่สุกเราจึงปรุงรสครับผม เป็นวันปานมะฮุง เดี๋ยวบักหอยลวกกินกับตำมะฮุงบ่ต้องลาบเลยพี่น้อง
แม่น ตำบักหุ่ง
ต้องกินกับตำมะฮุงเลย แล้วตัวไหนสิปิ้งปลาส้มกับปิ้งไส้กรอก ปลาส้มเหลือตัวหนึ่ง
เดี๋ยวแต่ว่านี่
ปลาส้มเหลือเมื่อวาน เดี๋ยวปิ้งใส่ใบตอง เดี๋ยวต้มไก่แป๊บนึง ช้อนฟองอากาศออกพี่น้อง ว่านะเนื้อขาวโบ๊ะ สุกเรียบร้อยแล้วพี่น้อง หอมมาก ใส่แต่เกลือ เดี๋ยวปะนวลสิมาปรุงรสมาซีมมึง
โอ้โคตรดีแท้
โคตรดีไฟแห้งเนาะ ซีมมึง
จาง
จางบ่ อ่ะเดี๋ยวปะนวลปรุงรสครับผมแต่หน่อยใส่แต่เกลือลงไปเมื่อกี้ น้ำปลา
ผงนัว
ผงนัว ซิมมึง บักขามผสม
แม่น
ตามใส่บักขามหวาน
พอแล้ว
อ่ะ รอบเปื่อยเขาจังใส่ผัก ผักมันลงเลยบ่ปะนวล
บ่
ดิ งั้นเปียก่อนเนาะ งั้นเปียจักหน่อยก่อนพี่น้องปรุงรสได้ รสมันแล้วเดี๋ยวเขาจังใส่ผักยกขึ้นเลยครับผม คน กดดีครับ
ไปก่อนบ้าง เลย
เปียแล้ว ต้นหอมผักชี จบ ใส่ผักอีตูความหอม
แม่นใส่ผักอีตูผักชีหอม ต้นหอมนั่น
อ่ะเรียบร้อยครับผม
เสร็จแล้ว
นี่ต้มไก่แซ่บๆ
ไปเอา ของเย็นมาด้วย
เฮ็ดกับข้าวเดี๋ยวตอนหน่อยสิปิ้ง ปลาส้มกับไส้กรอกครับผม สุดยอด
ไปนั่นลูกมันไปอยู่บ่ แต่มันบ่ อยากเอาเงินมาให้มันที่
ที่แรกว่าสิ
ก้อย
ก้อย บ่ต้องก้อยพี่น้อง ซอยกินกับตำบักหุ่งเลย โอ้ น้ำฮ้อนเด้นี่ เดี๋ยวเพิ่นว่าตำบักหุ่งนี่ เข้มข้น เข้มข้น
หมดแล้วบ่ บักเขือ เขือหยัง บักเขือเนี่ย เขือน้อยบ่
เออ คัน
เขือน้อยบ่ เออ
ได้ซื้อมา
ยังแต่เขือใหญ่ ตัวยัง
เห็นบ่ล่ะกวาง
นัว น้ำตาล
กวาง เห็นบ่ล่ะ
ปลาร้า แค่ว่าปิ้งไส้กรอกอยู่พี่น้อง ปิ้งไส้กรอกกับ
ปลาส้ม
กับปลาส้ม หอมๆ นี่ครับ กับข้าวช่างเฮามื้อนี้ได้ส่ำนี้ละ
จ้ะ
ต้มไก่ ปิ้งปลาส้ม ตำบักหุ่ง ลวกหอย เมนูอีสานบ้านเฮานี่ล่ะ
ง่ายๆ ช่างเลี้ยงง่ายเด้อพี่น้อง <laughs> ช่างเลี้ยงง่ายง่าย <laughs> เป็นหยังก็กิน
มื้ออื่นสิแกงผักขี้เหล็กให้เพิ่นกิน
เออ กินได้ปะ
มื้ออื่นสิแกงผักขี้เหล็กใส่
แกงขี้มันกินด้วย
แห้งมากแกงนี่ ขี้เหล็กแห้งมาก นี่เท่าไหร่
เอาแข็งให้แน่ เอาสิเพิ่มน้ำมันบ่พอกิน
โอ้ย อยู่นี่ก็เต็มติ๊กอยู่
ตำไปตำ
มื้อแลงข่อยสิไปเอานั่น
เอาหยัง
ทุ่มหนึ่ง
เนื้ออันนั้นน่ะ เนื้อเศษน่ะ
ไปบอกทุ่มหนึ่งบ่
ไปถ้าอ่อม
ไปถ้าอ่อม ไปถ้าต้มกินกับตำบักหุ่ง ไปแล้ว
ต้มละ ว่าเขาตู้ไว้ ยามนั้นจังมาต้มใหม่จังปรุง น้ำต้มมันก็เอาใส่ปลุกไว้ก่อน
ยามนั้นเขาจังแยกออกเนาะ
แยกออก เอาตอนเขาต่างหาก น้ำต่างหาก
สีสัน จำนวนสิเทใส่อันใด
ใส่ตัวนั้นก็ได้
มา มา นี่ต้มไก่ ต้มเรียบร้อยแล้ว
อิหยังอะ
นี่ได้สองอย่าง
อันนี้น้อย
อ้าวปิวมาอีกล่ะ
อีหยัง
รถแข็งมันมาส่งนี่อยู่
มา สองสอบแม่น ถังกับถังเขาบ่มาก็บ่ได้แล้วสองสอบ
สองสอบเนาะ
อืม
มันเป็นละสอบ 80 บาท
แม่น
ความปั๊บเลย เรียบร้อยกับข้าว อ่ะเดี๋ยวไปกินข้าวกับช่างครับผม
แล้วไปจุ่มหยังนะมาแน่มือมัน
ต้มไก่
สองใบทักขังมันบอกพี่ ใบขาว
อี
ใบขาวไป
โอ้ย
มื้อนี้บ่มีผัก
หาไปเฮ้ย
มีผักให้เพิ่นกินเลย
โอ้ผักอยู่เฮียนเดี๋ยว
บ่ได้เอากระหล่ำออกเออนั่นออกมา
ประกาศไหม
หัวหนึง
หอยหอย
หาหมองนั่ง
ลามลงใส่ตังมาให้รวด ตั้งขาง
ข้าวไปกิน
มา กินข้าวครับผมโอ้ยแนวแก่
โอ้ย นั่น ถือมาน้ำอีกอยู่วัน โอ้ย มันเฮ็ดแบบนั้นเป็นยังไง กินเอาเด้อ
เอา ปลาส้ม ยัง
ไปดู
จวดลวด
พี่พี่
ไปเช่าแล้ว
มันไหนกินก็ดิบๆแล้วก็ถูกต้องมันน่ะ โอ้ยดิบเลย โอ้ย
ปลาส้มปลาส้ม ไส้กรอกว่าสุกบ่ เอามานั่งแม่ที่เสื้อ
เอาอีกว่าโอ้โหดอก พอแล้ว
เอารถ
บ่พอแล้วนี่ก็
อย่าเว้า อย่าเว้าเอารถ
หัวหมุนอยู่นี่
หัวหมุนหยังมันยังท่านหมุนยังไงอยู่
เอารถเอามันวิ่นมันวิ่นมันวิ่น เอารถว่ะ
มันยังท่านหมุนอยู่
มันเมียนบ่ล่ะสิขึ้นราคาได้บ่ล่ะวะ
แต่ถ้าพากันกินหลายแวะน้ำมือแรง
เดี๋ยวพากินหลายเดียวนะ
เกิดผักชีนาเลี้ยงไงไหม
เอามาพี่มาพี่เลือดนะมาพี่
โอเคครับผม หาข้าวหาน้ำสู่ช่างกินตอนเที่ยงเนาะ
มา มันแย่กันอยู่น่ะ
ตายอีกบ่
จัดการเด้อเจ้า
อย่ามา
กินเรา
ไปก่อน สวัสดีครับ
ต้องกินนั่น อย่ามาเชิด เออ